คันเบ็ดปากกา จะตีเหยื่อปลอมได้ไหมแล้วมันจะเป็นยังไงอะไปดูสวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องไปกับอก็วันนี้มาต่อที่คลองหลังบ้านครับวันนี้ลุยเดี่ยวคลิปนี้ลุยเดี่ยวนะจ๊ะวันนี้มาหาอะไรแบบว่าลองอะไรแปลกๆมั่งเอานี่ฮะ เบ็ดปากกามาลองไม่เคยเอาเบ็ดปากกามาลองนะราคาสองร้อยห้าสิบบาท ซื้อมาใน TikTok เบ็ดปากกาเป็นคัน spinning นะ แบบพกพาอันจิ๋วๆตกปลาหมอตกปลาอะไรตัวเล็กๆอ่ะตกทุ่นอ่ะชิวๆนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเอามาตีเหยื่อปลอมเนี่ยมันจะเป็นยังไงคาดว่ามันน่าจะตีได้แหละมันก็คัน spinning อ่ะ <laughs> มันก็คัน spin นะเออไม่ต้องอะไรหรอกมันมันตีได้แหละแต่ว่ามันน่าจะส่งเหยื่อยากหน่อยไม่แน่ใจครับเดี๋ยววันนี้มาลองดูกันไม่ไม่เล่นกบยางนะวันนี้วันนี้เล่นหนอนยางโอ้โหเฮียน้ำกำลังลงเลยมาสุกวันจัดน้ำแบบกำลังไหลลงเลยอะแบบนี้หาปลาช่อนง่ายครับเดี๋ยวลุยกันวันนี้แกะกล่องกันเลยดีกว่า ไหนดูดิหน้าตา สองร้อยห้าสิบบาทมันเป็นยังไงเหมือนอะไรรู้ปะไม่เหมือนของเล่นเด็กอะเวลามันห่อ <laughs> เหมือนอารมณ์แบบของเล่นเด็กเลยของผมก็มีนะอันนึงอะผมเคยเอาไปตีนี่อยู่ไปตกปลาหมอนะดูครับเบ็ดปากกาสมชื่อครับเบ็ดปากกาสมชื่อครับแม่งเป็นปากกาเลยฮะนี่พกไว้โรงเรียนได้เลยเนี่ย <laughs> ชิวๆชิวๆ หมุนขวานะ ถนัดขวาครับ น้ำลงฮะน้ำน้ำแม่งหายไปแล้วครับต้องรีบครับแต่ปลาหมดฮะน้ำลงอย่างนี้นะโอ้โหปลาช่อนกินดีครับน้ำลงเงี้ยปลาช่อนนี่โอ้โหบอกเลยว่าฟึบฟับฟึบฟับวันนี้ก็ขออภัยนะถ้าตีแบบว่าเงงงงงาน่ะ <laughs> ไม่ได้ตีสปินเลยครับไม่ได้ตีสปินนานแล้ว ไม่ลื่นครับลอกพลาสติกครับเราไม่ได้หวังมากอยู่แล้วครับลอกพลาสติกไอ้เหี้ยสองร้อยห้าสิบนะ เนี่ย สองร้อยห้าสิบ เฮ้ย เราใช้เอ็นเดิมเดี๋ยวผมกะว่าผมจะเอาเอ็นของผมมาใส่นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวจะใช้เอ็นของเขาเลยดีกว่าเออเอาแบบเอาที่เขาแถมมาให้อ่ะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะผมก็พกเอ็นมานะนี่กะว่าจะเอามาเปลี่ยนนะซื้อมา เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อน ถ้าไม่ได้ค่อยว่ากันเบ็ดปากกาของแท้ อุ้ยยังมีลายด้วยว่ะ ดูดิ ลายอะไรอ่ะ มันพันลายมาเหรอ มันพันเหมือนผ้ามาทุกคนนี่ลองยืดนะฮะ ปึ๊บ ชึบ ชึบ ชึบนี่ เฮ้ย ไกด์ ไกด์มันหายไปอันหนึ่งเปล่าวะไกด์มันหายไปอันหนึ่งเปล่าวะ เฮียหน้าตา ไหวไหมเนี่ยเฮีย <laughs> มึงไหวไหมเนี่ยหน้าตามันดูมันแม่งไม่ไหวไงไม่รู้อะตกปกติก็ดีอยู่แล้ว มันดูก๊อกแก๊กจังวะ ไกด์มันมีแค่นี้เหรอวะไม่ใช่ว่าไกด์ตรงนี้มันหักเหรอวะไกด์มันหายไปตัวนึงอะเหมือนมันหายไปตัวนึงดูดิตรงนี้มันต้องมีไกด์ใช่ไหม เฮียไกด์หาย อืม ได้อยู่ได้อยู่ผมว่าผมเปลี่ยนเอ็นดีกว่าวะ <laughs> รู้สึกว่าเอ็นนี้แม่ง แม่งตีไม่ไปแน่เลยอะเอ็นแม่งหนาครับหนาเลยอะเอ็นแบบเอ็นก๊อกแก๊กอะผมว่ามันน่าจะนานแหละน่าจะกรอบด้วย เสียวแบบ วัดปลาแล้วแม่งเปี้ยเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มเอาครับปลาแถวนี้ใช่ว่าจะหาง่ายฮะหายากชิบหายฮะนานทีจะมาให้เห็นตัวแล้วดูขนาดไกลครับ แม่งอันกระปิดเดียว <laughs> แม่งตีไม่ออกแน่เลยวะเออเราใช้สายเดิมนะแต่ว่าสายที่ผมเตรียมมาจะเล็กกว่าหน่อย อืมมันลำบากอย่างวะ สายข่มชิบหาย เออ ไอ้ซัด แม่ง แม่งพัน โอ้ยในความโชคร้ายยังมีความโชคดีฮะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลุยกัน เรามาประกอบสายหน้า Texas rig กันของท่านนัดเลยหนอนยางเนี่ยเราจะต่อช็อคดีว่าทุกคนต่อไหม ต่อก็ได้วะต่อก็ได้เฮีย กันไว้ดีกว่าแก้ใส่ช็อคยี่สิบปอนด์พอนะกลัวมันแบบว่ามันตีไม่ออกไงเพราะมันไปสะดุดไกด์ What the hell What the hell ไอสัตว์ดึงขาดเลย มึงไหวไหมเนี่ยดึงเบาๆเองนะเนี่ย พี อี อะไรวะเนี่ย กี่ปอนด์อ่ะมันเขียนว่าเบอร์สามอ่ะแค่ดึงก็ขาด โดนไซโลจะเหลืออะไร <laughs> แม่งหวังไซโลเฮ้ย โอเคครับตอนนี้ทำการต่อเบ็ดอะไรเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์ก็ตะกั่ว สามจุดห้า นะแล้วก็ตะขอเบอร์ศูนย์หนึ่งเป็นทรงเก้าศูนย์ศูนย์สามนะเราจะใช้หนอนยางตัวที่มันเล็กๆนะเพราะเราใช้เบอร์หนึ่งเพราะว่าปลามัน ตัวค่อนข้างเล็กแถวนี้ลูกปลาไอ้ที่เคยได้แต่ลูกปลาตรงเนี้ยเต็มเลยตัวนี้สีโปรดผมเลยนะสีเขียวท้องขาวเนี่ยโคตรหมานะสีมันสวยดีเห็นง่ายด้วยขอมันจะยาวไปว่ะเพื่อนไม่เป็นไรครับ แดกเหมือนกันขอลองตีก่อนตีไปป่าวะเฮีย ไม่ตีสปินนานด้วยนะถ้าเงงงงะขออภัย นั่นแหละ ตามนั้นเอาเฮียไปฟู่ นี่ครับเล่นเอ็นสายมันก็จะดีดอย่างเงี้ย สายใหม่ปกติปกติสายใหม่สายใหม่ เฮ้ยมันตีไปอยู่แล้วเนี่ย ได้อยู่ ได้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  โอ้ยปลาแม่งขึ้นมากินในนี้กันเต็มเลยอ่ะเสียดายวันนี้ไม่ได้มาตกปลานี่นะ ปลาตะเพียนนะแต่ว่าเนี่ยดูดิ ดูดิดูดิดูดิโอ้ยดูดิ แม่งโฉบลูกไม้ทุกคนเนี่ยดูดิ ดูดิอือหือดูดิ ดูดู ไล่ซัดกันเต็มเลยฮะ ไป เราไปหาเป้าหมายเราดีกว่าไป เจอเป้าหมายแล้วครับทุกคน ตรงนี้มันน่ามีอ่ะดูดิมันเป็นแบบว่าไม้ล้มอ่ะไม้ตายอยู่ใต้น้ำนะปลาช่อนอาจจะอยู่ครับ อาจจะหลบอยู่แถวนี้ ไม่ลองไม่รู้ พูดไปก็เท่านั้นแต่ถ้ามันมีนอนอยู่ริมฝั่งผมน่าจะเห็นนะแต่ไม่เห็นเลยว่ะ เอ้ยขออภัยขออภัยสปินโคตรกากเลยครับตอนนี้เมื่อก่อนผมเล่นสปินนะ ตอนแบบยังไม่ได้ทำช่องอะแบบสมัยแบบเด็กๆเลยอะ เล่นสปินนี่ก็ตีไม่เป็นไรไอ้สปินเนี่ย ตีได้แต่แต่ตีไม่แม่นอะว่ากูแฮวแน่เลยวันเนี้ย ไม่ใช่จะอะไรหรอกนะแต่ว่ากูแฮวแน่เลยวะ อืมได้อยู่ดีที่ตะกัวหนักตะกัวเบาตีไม่ออกแน่เลยอะ เดี๋ยวนะถ้ามันอยู่นะผมเห็นแล้วเนี่ยน้ำมันตื้น ดูอ่ะเอ้ยตรงนี้ตรงนี้น้ำไหล คันมันสั้นอ่ะแต่ก็ตีได้อยู่ ปลากัดน่าจะไม่รู้เรื่องอ่ะต้องดูต้องดูเหยื่อเอา นี่กูรีบไม่ใช่อะไรนะกูจะไปดูมวยนะวันนี้ รถถังกับทาเครุต่อย <laughs> เฮ้ย นี่กูรีบได้ปลากูได้ปิดคลิปจะไปดูวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยโอ้ย เออสวยเดี๋ยวย้ายไปด้านหน้าดีกว่าด้านหน้าหน้ามีอยู่เยอะเลย เดี๋ยว warp เดี๋ยว warp warp มาเรียบร้อยแล้วอยู่ข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวน้ำ อือหือ กำลังไหลลงเลยฮะ มีมีตรงเนี้ยมี มันมันจะดักแบบว่ารอกินลูกปลาริมฝั่งเว้ย ผมได้แบบนี้แหละตอนน้ำมันลงเนี่ยแหละแต่น้ำขึ้นไม่ค่อยได้นะ อ๋อแล้วตีไกล เฮ้ยอะไรหล่นวะ <laughs> เป็นเลโก้เหรอสัตว์ ไอ้เหี้ยเลโก้เฉย ไอ้เหี้ย เออเข้าไป จุ๊บ ไอ้ฝีมือเราก็ไม่ธรรมดาด้วยว่ะโยนสปินอ่ะ <laughs> นี่ขนาดไม่โยนสปินมานานแล้วเนี่ยมันก็โยนได้นี่หว่า เฮ้ยก็ได้อยู่นะเนี่ย ถ้ามันมีปลานะมันจะขึ้นมาเว้ยมันจะว่ายอยู่ริมฝั่งเลย ตอนที่มาตีกบยางแล้วได้อะผมก็ผมเห็นตัวเลยมันก็ว่ายอย่างเงี้ย ถ้าติดนี่เดี๋ยวกูโทรเรียกไอ้บาสมาดีด <laughs> เฮีย โทรเรียกมาดีดเลยมันไม่มีปลาเลยวันนี้มันแปลกจังวะน้ำก็ดีน้ำก็ลง ตรงนี้ปลามันไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วอะ ปกติครับตรงเนี้ยผมแทบจะไม่เคยได้เลยนะ อืม สงสัยต้องย้ายหมายว่ะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวกูควรไปดูมวยด้วยทุกคน ควรเลิกแล้วไปดูมวยไหม ผมอยากรู้อ่ะตอนเอ้ยนี่ไง เรียบร้อยแล้ว จับ อุ้ย โอเคครับได้แล้วกลับบ้านกัน <laughs> กลับบ้านกัน อยู่โบเมื่อกี้เบามากเลยเฮียกูสับอะไรของกูไม่รู้สับไม่รู้เรื่องเลยสับโคตรโง่มันกินแล้วทุกคนเมื่อกี้ ตัวเล็กอะ ฟองฟอดเลย น่าจะอยู่ด้วยนะเมื่อกี้แต่เบ็ดไม่เข้าอ่ะประสบการณ์เด๋อเด๋อ โอ้ยเมื่อกี้ปิดคลิปได้เลยเนี่ย มันมันแรงมันไม่ได้ว่ะ แม่งคันแม่งกระจิตนึง อ้างแล้วอ้างแล้วอ้างแล้วไอสัตว์แม่งอ้างแล้วก่อนจะโทษตัวเองต้อง โทษอย่างอื่นก่อน เกือบไปแล้วนะครับ ไม่เกือบนะครับแม่งไม่เฉียดเลยสัตว์เอ้ย เดี๋ยวย้ายหมายกันนะ ผมมีหมายเด็ดๆอยู่เป็นหมายที่แบบว่าไม่เคยตีอะเคยตีรอบเดียวเอง แต่ว่าหมายมันสวยเดี๋ยวเดี๋ยววาร์ปเดี๋ยววาร์ปหมายเมื่อกี้ไม่เข้าไม่ได้ครับก็เลยมาหมายหมายเด็ด หมายหมายเปิดตัว ไม่รู้มีปลาป่ะนะ อยากปลดล็อกว่ะเมื่อไหร่จะได้วะเนี่ย <laughs> อยากรู้ว่ามันเป็นไงน้ำมันสกปรกยังวะน้ำแบบน้ำแฟบเลยอะ น้ำเหมือนน้ำแฟบเลยทุกคน อื้อหือ เชี่ยตรงนี้มีลุ้นว่ะ สวัสดีเจ้าหมาจะเจองี้ไปจบเลยเฮียตีสวยมาตลอดเละเมื่อกี้ไปแล้วด้วยมาเอาใหม่ใหม่ใหม่ เนี่ยเนี่ยทีเมื่อกี้แม่งตีไม่ได้แบบนี้นะชิบหาย รอแป๊บนึงตกใจอยู่
Five minutes later.
อืมโอ้เด็ดเด็ดเด็ด นี่ไง นี่ไงโอ้จะหล่น ไอ้สัส เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเมื่อกี้ได้แล้วแม่งอยู่แล้วด้วยเมื่อกี้แต่สับไม่เข้าว่ะแรงอยู่นะกูกูบอกเลยกูต้องมีแก้ไว้คันคันเฮียเนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้กูไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาต่อแน่กูเอาให้ได้กูบอกเลย ต้องมี อี พี สองต้องมีแบบนัดล้างตากันโอ้เมื่อกี้ใจดีด้วยว่ะ ตรงนี้แหละอยู่แล้วอะเมื่อกี้ อะไรอีกวะ ออกมากัดเลยเมื่อกี้เหี้ยแม่งแต่ไซส์สวยด้วย โดยสำหรับผมนะครับไม่ใช่สำหรับคุณ จบแล้วฮะกับทริปปลาช่อนสุดมัน ไอ้เนี่ยวันนี้ทำหลุดตั้งสองตัวเนี่ยถ้าใครอยากให้มี อี พี สองก็ กดไลค์นะประมาณสักขอขอสัก สามร้อยอ่ะ ขอ
พี่ต้องไปกับปามไหมครับ
ใช่ใช่
ผม เอฟ ซี เลยครับพี่
ขอบคุณครับ
ผมเคยไปพิมพ์ช่องพี่อยู่
น่ากลัวแล้ว
ได้เหรอพี่ว่าอะไร
ผมพิมพ์ว่าพี่ตกแถวๆบ้านผมเลย
อ๋อเอาพี่อยู่แถวนี้แหละ
สวัสดีครับพี่
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับที่ติดตาม บอกเลยต้องมีแก้มือ